กระทู้ที่หนึ่งพวกเธอเชื่อคำโลกสวยคำนี้หรือเปล่า
เม็ดเล็ก
เฮ้ยมันไม่ใช่โลกสวย
กระทู้แรกวันนี้ชวนทุกคนมาแชร์ความคิดเห็นกันหน่อย เจ้าของกระทู้เนี่ยนะคะเป็นหนุ่มออฟฟิศวัย
ครับ
ยี่สิบสาม ปีอูเด็กมาก
ยังเด็กอยู่นะ
อืม
ผู้มี character nerd nerd ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ชอบดูอนิเมะและชีวิตปกติก็คืออะไรรู้ไหมตื่นไปทำงานเลิกงานปุ๊บดูหนังเล่นเกมแล้วก็นอนแล้วก็วน
อืม อืม
loop แบบนี้ไปเรื่อย แล้วก็ที่สำคัญอยู่เป็นโสดมาตลอดชีวิต
<laughs>
อืม
ยี่สิบสามเอง
แต่ที่เขากำลังรู้สึกกังวลก็คือเวลาเศร้าอ่ะเขาต้องหาเองเพราะเขาไม่มีเพื่อน
อืม
ไม่มีกลุ่มแก๊งแล้วก็ไม่มีแฟนด้วย
อืม
อืม
พยายามโทรไปตามรายการต่างๆ เพื่อหาเพื่อนคุยก็ไม่เคยโทรติด
โอ้โห
โอ้ไม่ติดเอ็นดู
โอ้
อืม
โอเค วันหนึ่งไปดูหนัง เห็นทุกคนก็มากันเป็นคู่ๆ แต่ตัวเองอ่ะเป็นคนเดียวที่นั่งเดียวดาย ก็เลยคิดน้อยใจว่าทำไมถึงไม่มีเพื่อนไม่มีแฟน
อ๋อ
อืม
เคยเหงาจนร้องไห้ จนวันหนึ่งมีคนแนะนำว่าโลกจะเหวี่ยงคนที่ใช่มาหาเราเองเจ้าของกระทู้ก็เลย
ครับ
อืม
อยากรู้ว่ามันจริงไหมครับ แล้วทุกคนเชื่อเรื่องนี้หรือเปล่า ขอคำแนะนำและการเปลี่ยน
อืม
mindset หน่อยมา
เคยมีใครพูดกับพี่ดาวแบบนี้ไหม
มี
เออเต็มเลยนะ
เออ
เดี๋ยวโลกจะเหวี่ยงคนที่ใช่มาหาเราเอง หรือบางทีเราก็พูดกับคนอื่นเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออว่าเอ้ยไม่เป็นไรมึงคนนี้ไม่ไม่ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวโลกจะเหวี่ยงคนที่ใช่มาหา
ใช่
อืม
เราเอง
ใช
อืม
แต่อาจจะไม่ใช่กับคนนี้หรือเปล่า
่ ใช่ top comment นี่มาเลย
top comment บอกว่า โลกคงไม่เหวี่ยงคนที่อยู่แต่ห้องมาให้นะครับ
เออ
ใครจะส่งมาให้เหรอ
อืม
สมมุติตัวผมเนี่ยอยู่ห้องมาสองปี GrabFood จะพามาส่งเหรอ
อืม
มันไม่มีทางอะ
<laughs>
ใช่
แรงมากเลยอะ
อืม
top comment
อันดับแรกคือ
เออ
น้องออกจากห้องก่อน
ใช่ออกออกอ่อกจากถ้ำ
ใช
เออปิดเกมแล้วออกจาก
ค่ะ
แต่เขาก็ทำงานไม่ใช่หรอ
ห้องก่อนนะฮะ
ใช่
ทำไหม
นึกออกไหม
ไทม์เนี่ยตื่นทำงานเลิกงานดูหนังเล่นเกมนอนวนไป
ทำงานอืม
อื
อย่า
เขาถ้าเขาทำงานเขาก็ต้องมีเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า
ม
หรือว่าไม่มี หรือว่าทำงานก็ work from home หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์วันๆนั่งแต่หน้าคอม
เออพวกงานตัดต่องานกราฟิก
เออ
อะไร
เงี้ยเหรอ
มันไม่ค่อยคุยกับใครด้วยไงอายุยี่สิบสามเท่าเพียวเลยอ่ะ
แบบนี้หรือเปล่า เออ เด็กมาก
แต่ว่าเพียวไม่ได้เป็นโสดไปตลอดชีวิตนะเพียวมีแฟนไปละห้าคนน่ะ
แรงเนาะ
เออเธอก็เยอะอยู่นะเธอก็ใช้เยอะอยู่นะ
ไม่ ไม่หมายถึงว่ามันก็แบบเป็นการคบสั้นๆไงแต่ว่าเออนับนับ
แต่ตกลงยังคบกับแฟนปัจจุบันอยู่ไหม
คบอยู่
อ๋อโอเค
โอเค
<laughs> แห
อ่าอ่าอ่า
เออ
เนี่ย
ม
เชื่อไหม
คุณผู้ชมคุณผู้ชมบอกคนสิบแปดพูดเหมือนอายุสามสิบแปดเนี่ยเขาบอกอย่างยี่สิบสามยังเด็กอยู่นะฮะ
อ่า
ยี่สิบสามยังยังเด็กอยู่เลยยังมีเวลาอีกเยอะมาก
ใช่ ใช
ชีวิตจริงไม่ต้องให้คนมาหาเราเราต้องไปหาเขาเออเนาะช่วงอย่างเงี้ยเนาะก็อย่างที่บอกไงอยากอยากมีแบบเขาเรียกว่าอยากมีชีวิตอยากมีไลฟ์สไตล์อยากมีคน
่ เออ
อืม
แบบไหนก็พาตัวเองอ่ะไปอยู่ในสังคมแบบนั้น
ไปอยู่ในที่แบบนั้น
ใช่
เออ
เออ
อะอย่างเช่นชอบดูหนังชอบเล่นเกมมันก็จะมีชมรมนะชมรมเล่นเกมชมรมดู
เออ
ใช่
หนัง
ใช่บางคนน่ะเจอแฟนในเกมก็มี
เออ ใช
เออแล้วก็เพื่อนเราบางคนอ่ะเรียนจบแต่ว่ายังแบบยังดูแบบไม่รู้จะทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็
่ อืม
เออ
แนะนำเธอไปต่อโทสิไปต่อที่ศศินทร์สิอะไรเงี้ยแล้วมันจะเจอ
เออเออ
ใช่อีกสังคม
สังคมอีกสังคมหนึ่งเลยแล้ว แล้วคือตอนนี้แต่งงานไปแล้วก็คือแต่งงานจากเพื่อนที่เจอแล้วก็เรียนด้วยกันที่ศศินทร์นั่นแหละ
Open World ว้าว อ๋ออันนี้คือคนนี้
เออก็
รวยด้วย
โอ้ว้า
เออก็เป็นแบบอีกสังคมไปเลยเนี่ยเราต้องไปอะไรอย่างงี้บ้างคุณ
ว
เนี่ย แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่า nothing happens until something moves ไอน์สไตน์เคยบอกไว้เขาวงเล็บไว้นะคะว่าไอน์สไตน์เราไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า หากใช้ชีวิตวนลูปไม่กล้าเข้าหาไม่เจอใครไม่เกี่ยวข้องกับโลก โลกจะเอาอะไรมาเหวี่ยงใส่ครับ อยากได้อะไรต้องสร้างต้องสร้างเหตุครับอะไรอย่างเงี้ยก็จริงนะโลกจะเหวี่ยงคนที่ใช่มาหาเราเองอ่ะมันจะใช้ได้ก็ก็ต่อเมื่อเราเราเป็นคนที่มีเป็นคนปกติใช้ชีวิตที่แบบไปเจอคนในสังคมอ่ะ
อ่า เออ อืม
อืม
ใช่
เออ
ต้องออกมาจากห้องหน่อยเนาะ
ไหม
ใช่ต้องออกมาจาก
ต้องออกมาจากห้อง
ใช
ห้อ่ง
จริง
ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนอะไรตัวเองบางอย่าง
อืม ใช่
เออ
มากกว่า
แล้วเออ
เนาะ
อืม
แค่ออกไปแบบพูดคุยกับคนอื่นแบบทักทายสวัสดีครับวัน
อืม
เออ
นี้เป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออนิดหน่อย
มีสังคมมี community ที่มันดูเป็น activity ที่เราชื่นชอบออกกำลังกายกิจกรรม่ต่างๆหลังจากทำงานเนี่ย
ใช
เออเริ่มจากออกกำลังกายก่อนไหม
ดูชีวิตมัน routine มากเลยเนาะ
บอกว่าเขาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วชอบดูอนิเมะเนี่ยจริงๆอ่ะชอบดูอนิเมะเขาก็มีงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
เยอะมากเลยนะซึ่งมันมีแบบคนชอบแบบนี้อยู่ซึ่งถ้าเกิดเข้าไปอยู่อ่ะมันเจอคนที่ใช่อยู่แล้วพี่ว่า
อืม
อื
เออ
มแล้วก็ทำท่าเหมียวๆเหมือนกันเห
นี่
อ้ำ
รอ
เออ
โอเค
เลยนะอย่างเงี้ยเออก็น่ารักดีออก
โอเคโอเค เออ
แต่ว่ามันก็มีคนที่เชื่อว่ามีจริงนะ มีคอมเมนต์ก็เขียนไว้นะคะว่าผมเชื่อว่ามีจริงในชีวิตคนเราอยู่ๆเดี๋ยวมันก็มีเหตุการณ์ให้ต้องไปตรงนั้นตรงนี้ทำให้ได้เจอกันได้ใช้เวลาร่วมกันและเมื่อมองย้อนกลับไปจะเห็นว่าทุกอย่างมันช่างลงตัวเหมือนลากเส้นต่อจุด
อืม ว้าย
แต่เหตุการณ์แบบนี้ทั้งชีวิตอาจเจอแค่ครั้งสองครั้งถ้าไม่คว้าไว้ก็จะไม่เจออีกเลย
อืม
อ่า
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราถามพี่ซันดีกว่า
เออ
อ่าพี่ซัน
ในฐานะพี่ซันเนี่ยคบกับแฟนคนนี้มันนานมาก
นานมาก
แฟนคนนี้โลกเหวี่ยงมาเจอคุณได้ยังไง
เพื่อนของเพื่อน
อ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ย
อ่ะเออ
เออเพื่อนของเพื่อน
เออ
อืม
แล้วพอย้อนกลับไปแล้วรู้สึกไหมว่าเออว่ะมันเป็นแบบมันเหมือนอย่างที่คอมเมนต์เขาเขียนมามาว่ามันช่างลงตัวเหมือนการลากเส้นต่อจุดอะไรเงี้ย
อืม
เป็นคำที่
ลงตัวหรือว่าเวรกรรมเขา
เป็นเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกัน
<laughs> เออ
อย่างเงี้ยเหรอ
ทำกรรมกันมาชาติที่แล้วแต่ปางใด
เออ อะไรอย่างนั้น
อ่ะแล้วเพียวล่ะ
งดหน้างดหน้า
คนเนี้ยโลกเหวี่ยงมาหรือว่าเราเอาตัวเข้าไปหาเขาเอง
เราเหวี่ยงตัวเข้าไปหาเขาอย่างรวดเร็วและรุนแรง
หรอ ยังไงบ้างเผื่ออันนี้คือเป็นวิทยาทานด้วยนะเผื่อว่าแบบคนที่แบบไม่รู้ว่าเราจะไปเจอใครได้ยังไงแล้วถ้าเราชอบคนคนหนึ่งเราจะ
ทำไมอ่ะ
approach เขายังไง
อ่าอ่าอ่าเอาเอางี้ดีกว่าเพียงไม่ได้เหวี่ยงฝ่ายเดียวต่างคนต่างเหวี่ยงเพราะว่ามันมาเจอกันโดยสถานการณ์ที่อาไปที่มหาวิทยาลัยแล้ว
อ่า อ่าอ่า
ครับ
เรามาสมัครสอบด้วยกันแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะสอบติดกันหรือเปล่า
เออ
เราไม่รู้จักกันหรอ
เราไม่รู้จักกันเราจะสอบติดกันหรือเปล่าเราคุยกันแค่นั้นเราไม่ได้แลก
เออ
contact เราไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ้ย
อืม
เราไม่เราไม่มี contact เราไม่รู้เลยว่ามาจากโรงเรียนอะไรเราไม่รู้ชื่อเรารู้ชื่อเล่นของเขาเราก็รู้ว่าเขาตีกลองแล้วคือความสามารถของเพียวคือเพียวไป
อ่า
search ชื่อเล่นนี้ตีกลองปั๊บอ้าวเจอ
เฮ้ยแกพีคว่ะ
เจอแล้วก็ไปสืบใน Facebook ว่าเขาเนี่ยชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยชื่อจริงชื่ออะไร
อ่าหนูก็สู้อยู่นะเออ
สู้แล้วพอแบบ
เอ
เรื่องผู้ชายหนูก็ไม่
อ่ะ
อ
อยาก
สู้
เบานะ
รักก็ต้องเสี่ยง
ใช่อยากแล้วก็ต้องเสี่ยง
<laughs> เรื่องผู้ชายหนูก็ไม่เบาอยู่นะ
อ่ะเสร็จแล้วพอ
เออ
เออ
แบบรายชื่อผลสอบออกหนูอะไปสืบมาแล้วไง Facebook เขาว่าเขาชื่อจริงชื่อว่าอะไรแล้วดูก่อนว่ารายชื่อเขาว่าติดหรือเปล่า
เขาติดไหมวะเขาติดไหมวะ
ติด
เอ
ดูก่อนประเด็น
ดู
อ
คืออะไรรู้ป่ะดูชื่อเขาก่อนดูชื่อตัวเองติดอีก
ก่อน
เออ
อืมผู้ชายมาก่อนนะมหา
ตัวเองไม่ติดไม่เป็นไร
ไม่ใช่มาก่อน
ลัยไว้หลัง เออ
นั่นแหละก็เลยแบบเหมือนเหมือนต่างคนต่างเหวี่ยงอะเพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาอะทำวิธีคล้ายๆเราเขาก็ไปหาเราเหมือนกันแล้วก็แบบรอแบบว่าแบบเอ้ยเราจะสอบติดแบบมาเจอเขาไหมแล้ววันแรกที่เจอกันก็คือแบบเออแบบเข้าไปกลุ่มไลน์เลยขอเบอร์ติดต่อ
เออ อยากเดินเข้าไป
เออ
เออ
มันต่างคนต่างแบบให้ความร่วมมืออ่ะคุณผู้ฟังฉะนั้นเขาบอกว่าโลกจะเหวี่ยงคนที่ใช่มาหาเราเองมันไม่จริงเราต้องเหวี่ยงตัวเองเข้าไปหาคนที่ใช่ค่ะ
กอด
เออ
อาจจะเหวี่ยงสักสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ใช่ใช่
ที่เหลือเป็นความพยายามของทั้งคู่ด้วย
ถูก
อืม
ใช่ค่ะ
เออเออเออ